สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คกราฟความรักของชาวพิจิกในช่วงนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร มีไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมาใบแรกแล้วก็แปดถ้วยกับสามไม้เท้า อืม ไพ่น่าสนใจนะคะ ชาวพิจิกในครั้งนี้ มีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา โอเคสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ พยายามลดทิฐิของตัวเองเนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรกันนะ หรือว่าคุณเก็บความรู้สึกเก็บความอึดอัดไว้ในใจนะคะ พยายามหันหน้าปรับความเข้าใจเนี่ย หันหน้าพูดคุยกัน มีไพ่สามไม้เท้ามันขึ้นมาเนี่ย คือการใช้คำพูด การใช้วาทศิลป์อะไรบางอย่าง การปรับความเข้าใจอะไรบางอย่าง ไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นปัญหาสะสมเนี่ย ไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเนี่ย ปัญหาสะสมอะไรบางอย่างจนสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะเป็นคราวถึงจุดแตกหักได้นะคะ ถ้าปัญหาสะสมมาเรื่อยๆนะคะ พยายามลดทิฐิของตัวเอง หรือว่าจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะเขาอาจจะมีทิฐิเยอะนะ พยายามปรับความเข้าใจกันค่ะ ไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา ไพ่แปดถ้วยขึ้นมา แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย เลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่โสดสนิทเลยนะ ตอนนี้ไม่ได้มีคนคุยด้วยเลยนะคะ ในช่วงปีนี้ทั้งปีหรือว่าในช่วงเนี้ยต้นปีนี้นะ จะมีคนมากหน้าหลายตามาทำความรู้จักกับคุณ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ถูกใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะยังไม่ใช่คนนี้หรือว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเขาก็ดันไม่ชอบคุณนะ หรือว่าคนที่เขาชอบคุณ คุณก็ดันไม่ชอบเขาอีกเนี่ย คือความหมายของแปดถ้วยเนี่ย คือมีรักที่ไรนะคะ ผิดหวังทุกที อาภัพรักก็ได้นะ รักไม่สมหวังนะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่นเนี่ย ใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติมา หรือว่ามีรักทางไกลแบบอาจจะพบเจอกันเนี่ย อาจจะปีละครั้งนะคะ น้อยมากๆเลย หรือว่าเดือนละครั้งจะต้องแท็กหา message กันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ มักจะจับได้ไพ่แปดถ้วยนะ มันคือเป็นความคิดถึงหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่กับคนรักนะคะ เป็นไพ่ของการละทิ้งอะไรบางอย่าง หรือว่าการลาจากอะไรบางอย่างก็ได้ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกเศร้านะคะ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอยู่เยอะเอาซะหน่อยเนี่ย เพราะมีไพ่เนี่ยสามไม้เท้าแล้วตามด้วยไพ่แปดถ้วยขึ้นมาค่ะ ระวังรักที่รักเผื่อเลือกนะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะคุยกับคนหลายคนแบบนี้ก็ได้นะ เจ็ดถ้วยขึ้นมาค่ะ หรือว่าเป็นชาวพิจิกเอง ตอนนี้คุยกับหลายคนอยู่หรือเปล่านะคะ status อาจจะยังไม่แน่นอนนะ แบบนี้นะคะมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาค่ะนะ ในเกณฑ์ช่วงนี้นะ หรือว่าทั้งปีเลยเนี่ย อาจจะมี connection อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ทำความรู้จักคุณนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเสมอไปนะ บางทีคุณได้ connection ใหม่ๆนะคะ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ แบบนี้ได้ค่ะ แล้วอาจจะเป็นการคบกันแบบเพื่อนไปก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักในอนาคตแบบนี้ได้ หรือว่าการที่คุณมีการเดินทางอะไรบางอย่างนะคะ สามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ไม่จะ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปไกลถึงขนาดต่างประเทศนะ บางทีเนี่ยเจ้านายนะคะ ให้คุณไปพบปะลูกค้านะคะ การดูงานในประเทศนอกประเทศ หรือว่าการไปออกบูธ การไปพบอะไรใหม่ๆนะคะ เนี่ยแล้วมันคือการได้รับ connection นะคะ อะไรใหม่ๆเนี่ยสามถ้วยขึ้นมา แล้วอาจจะเป็นการนำไปสู่การรู้จักใครบางคนแล้วพัฒนาไปเป็นคนรักได้นะ สามถ้วยมีเกณฑ์การพบรักจากเพื่อนแนะนำก็ได้นะคะ หรือว่าเข้ากลุ่มสันทนาการอะไรใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามถ้วย หรือการพบรักในครั้งนี้เนี่ย อาจจะจู่โจมแบบรวดเร็วนะ เพราะอัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย คือเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะนะ แล้วคุณอาจจะยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะ ว่าจะเอายังไงดีคุณเกิดความสับสนความไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา คนนี้เป็นคู่ของฉันจริงๆหรือเปล่านะคะ มีคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเลย หรือว่าจะคบกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนนะ สามถ้วยเนี่ย เหมือนคุณยังไม่แน่ใจกับคนคนนี้ แล้วลองคบศึกษาดูใจกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ คือยังไม่ได้เร่งรีบกับความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกเลย ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะอึดอัด มีทิฐิกันนะคะ ลดทิฐิลง แล้วก็กลับมาเนี่ยหันหน้าเข้าหากันเนี่ยสามถ้วยนะคะ อาจจะทำกิจกรรมกันมากยิ่งขึ้น เหมือนแบบใจเขาใจเราเนี่ย เหมือนคุณเวลาคุณอยู่กับเพื่อนนะ มันจะเป็นความรู้สึกสบายใจ ไม่ได้มีอารมณ์หึงหวง หรือว่ามีทิฐิอะไรต่อกันมากมายนะคะ เนี่ยคือไพ่สามถ้วยค่ะ อลิสขออีกห้าใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกหนึ่งสำรับกันนะ มีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ พยายามอย่าเพิ่งควบคุมแฟนในตอนนี้มากซะจนเกินไป หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแฟนของคุณควบคุมคุณมากซะเหลือเกินนะคะ มันจะต้องอาศัยการ communicate กันนะ ไพ่สามไม้เท้าขึ้นนะคะ เด่นเป็นสง่าเลยเนี่ย แล้วมันมีไพ่ของทิฏฐิการควบคุมการหมางเมินการพยายามพูดคุยกันเยอะๆค่ะ ความรักอย่างเดียวมันไปไม่รอดหรอกเพื่อนๆนะคะ Emperor ขึ้นมาชาวต่างชาติเด่นเด่นที่สุดนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีเมษ แต่ว่าคนเข้ามาเนี่ยไม่ได้จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องเป็นชาวเมษ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เอ่อ สำหรับคนโสดเลยนะนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้นะคะ หรือว่ามีความสามารถหลากหลาย เป็นคนที่ควบคุมคนได้ดี หรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ว่าง่ายๆแบบนี้จะผู้หญิงผู้ชายได้นะคะ แล้วมีไพ่ มีไพ่โลกขึ้นมา มาไพ่โลกแล้วตามมาด้วยไพ่ เอ่อ Emperor นะคะ อลิสขอเปิดให้ครบเลยนะ Chariot นะคะ ขึ้นมาอีกแล้วกับชาวพิจิกนะ สองไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งคทา โอเค ไพ่หนึ่งคทาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักนะ โอกาสที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ ผู้คนมากหน้าหลายตาในช่วงปีนี้ทั้งปีเลยเนี่ย หรือว่าพบ connection ใหม่ๆก็ได้นะ หนึ่งคทาขึ้นมา สองคทาขึ้นมา สามถ้วยขึ้นมานะคะ สามสี่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึงว่าเออมีไพ่โลกอีกไพ่ใบหนึ่งนะ การที่คุณเนี่ยนะได้ไป ในสถานที่ใหม่ๆนะคะ สองไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าการไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ ไม่เคยไปมาก่อน ไม่จำเป็นต้องถึงต่างประเทศนะ เช่นนะคะ คุณไปแต่ที่ที่เนี้ยซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะ บางทีคุณลองเปลี่ยนสถานที่ดูบ้าง เปลี่ยนร้านอาหารนะคะ เปลี่ยนที่เดิน เปลี่ยนที่แฮงเอาท์สังสรรค์กับเพื่อนอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็น connection หรือว่าเป็นโอกาสอะไรใหม่ๆ ในการพบเจอผู้คนใหม่ๆ energy ใหม่ๆก็ได้นะคะ ไพ่โลกก็เช็คเช่นเดียวกันนะ สามสี่ ใบนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะเดินทางไปในที่ที่คุณน่ะไม่ได้ไปอยู่ประจำนะคะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานอะไรบางอย่าง แล้วมันเป็นโอกาสในการพบรักของคุณได้เนี่ย ไพ่หนึ่งคทาขึ้นมา หรือบางทีเนี่ยบริษัทอาจจะส่งคุณให้ไปดูงานที่นี่นะคะ ออกบูธที่นี่แบบนี้ก็ได้เนี่ย ไพ่หนึ่งคทาค่ะ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับด้านการทำงาน แล้วมันมีโอกาสเนี่ยทำให้คุณพบเจอกับความรักได้เช่นกันนะคะ มีไพ่โลกขึ้นมานะคะ ด้านต่างประเทศเนี่ยก็ยังโดดเด่นที่สุดสำหรับชาวพิจิกอยู่ดีนะคะ ดาวมฤตยูก็ยังเล็งลัคนาราศีคุณเนี่ยไปอีก ห้า ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เปลี่ยนถิ่นที่อยู่แบบเนี้ยนะคะ ได้พบเจอคนแปลกๆ ได้พบเจอคนต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าบางทีคนไทยก็ได้เพื่อนๆ แต่ว่าอาจจะเป็นรักทางไกลเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เนี่ย Emperor ขึ้นมา Chariot ขึ้นมาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติโดดเด่นนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยทำงานที่ต่างประเทศ เคยไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าคนคนนี้อาจจะทำงานบริษัทที่มีชาวต่างชาติอยู่ก็ได้นะคะ อืม เนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่แปดถ้วยนะคะ หลายใบขึ้นมาเนี่ย เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศหมดเลย เพราะฉะนั้นในปีนี้ชาวพิจิกคนไหนนะ ที่คุณวางแผนนะคะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณวางแผนที่จะย้ายตามคู่จะในประเทศนอกประเทศนะ มีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเยอะนะคะโอกาสที่คุณจะได้วีซ่า โอกาสที่คุณจะได้ย้ายถิ่นฐานเนี่ย มีโอกาสสูงมากๆเนี่ย แล้วยิ่งไพ่ World ขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าเกณฑ์การไปอยู่ในถิ่นที่อยู่ใหม่นะคะ ส่วนใหญ่เป็นต่างประเทศเนี่ย ห้าปี สิบ ปี หรือว่าอยู่ถาวรเลยก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะทำอะไร ริเริ่มทำอะไรกับคู่กับแฟนนะคะ มันมีไพ่สองไม้เท้ากับ Chariot ขึ้นมาเนี่ย มันคือการวางแผนอนาคตอะไรบางอย่าง เช่นการทำกิจการร่วมกันค้าขายร่วมกันนะคะ การวางแผนอนาคต การวางแผนครอบครัว หรือแม้กระทั่งการวางแผนมีบุตรหลานก็ได้นะเนี่ย มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาไพ่โลกขึ้นมาเนี่ย คือเกณฑ์การตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ แต่ต้องอาศัยการวางแผนที่ดี แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ Chariot เนี่ย ความหมายคือ success ค่ะ การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคู่กับแฟนเนี่ยมากยิ่งขึ้นในปีนี้นะคะ จะในประเทศนอกประเทศได้หมดเลยนะ จะเอาลักษณะคนที่เข้ามาไหมเพื่อนๆนะ จริงๆไม่อยากจะลงลึกถึงลักษณะคนที่เข้ามาเลย เพราะว่าอันนี้มันคือการเปิดภาพรวมนะคะ ไม่ใช่เปิดรายบุคคลนะนะ แต่เอาซะหน่อยนะคะ Emperor เนี่ย ส่วนใหญ่นะจะบวกนะคะ บวกลบประมาณ ห้าถึงสิบ ปีคุณจะมากกว่าน้อยกว่าได้นะคะ แล้วอย่าง Chariot อย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีบุคลิกดี เป็นคนแต่งตัวดีนะ เป็นคนที่อาจจะพูดน้อยเอาซะหน่อยนะคะ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ คนจะเข้าถึงเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็พิถีพิถันมากๆนะคะ กับการกินการอยู่การใช้ชีวิตการแต่งตัว เขาบอกว่า Chariot เนี่ยเป็นคนที่รักการออกกำลังกายนะ แล้วก็ไม่ค่อยจะเจ็บป่วยอะไรง่ายๆนะคะ หรือว่าชอบทำให้ตัวเองอะดูดีอยู่เสมอก็ได้ แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยนะว่าฉันอะเป็นคนที่ดูดีนะ มีคนชอบมองฉันนะคะ แต่ก็จะแบบ คีปลุกน่ะ เงียบๆขรึมๆเอาไว้นะคะ ลักษณะคล้ายๆไพ่ The Emperor เลย คนจะไม่ค่อยกล้าหือกับคนนี้สักเท่าไหร่ อาจจะด้วยบุคลิกลักษณะท่าทางที่เป็นคนนิ่งๆก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นคนพูดน้อย จะบอกว่าไม่ใช่เป็นคนโรแมนติก ถ้า Emperor กับ Chariot ขึ้นมานะ โอเค อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ ให้กับชาวพิจิก แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ย ค่อนข้างที่จะเฮฮาปาร์ตี้เลยทีเดียว อยู่กับคนที่สนิทด้วยนะ เพราะเนี่ยมีไพ่สามถ้วยขึ้นมานะคะ แต่จะมีเพื่อนน้อยค่ะ เพื่อนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ มีไพ่ Devil หกดาบหนึ่งถ้วยนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมา โอเค แล้วก็ Temperance นะคะ ขึ้นมา เอาไพ่ Major หลักก่อนนะคะ Major หลักเนี่ย มีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ Devil ถ้าถามด้านความรักเนี่ยนะ ส่วนใหญ่นะ ตัวจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะ แล้วมันเป็นความคิดถึงหรือว่าความคิดถึงแบบคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ Devil ขึ้นมา หรือว่าอย่าเพิ่งควบคุมเนี่ย มันคือไพ่ของการควบคุมอะไรบางอย่างนะ คล้ายๆไพ่ The Emperor เลยนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วต้องระวังนะคะ เมื่ออย่างนั้นความสัมพันธ์เนี่ย มันจะรู้สึกอึดอัดนะ อึดอัดแบบไหนเนี่ย แบบแปดถ้วยนะคะ ขึ้นมาต้องระวังความสัมพันธ์แบบนี้นะ มีไพ่หกดาบขึ้นมาค่ะ ไพ่หกดาบเนี่ยมันคือการหลุดอะไรบางอย่าง หลุดพ้นอะไรบางอย่างนะคะ ปัญญามาปัญหาจบก็ได้นะ เอ่อ เวลาที่อีกคนหนึ่งร้อนดั่งไฟนะ มีไพ่ของร้อนดั่งไฟเลยนะ คือมีไพ่เนี่ย อัศวินถือดาบนะคะ โอ้โห เป็นคนที่บางทีเนี่ยถ้าสมมติถึงขีดสุดเมื่อไหร่อะ สามารถระเบิดอารมณ์ได้เลยนะ ถ้าสมมติแฟนเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบไพ่ The Emperor เนี่ย เป็นชาวธาตุไฟนะ อย่างที่บอกเลยค่ะ เป็นชาวเมษนะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นชาวเมษนะคะ คนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งมันต้องเย็นนะ แบบไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ย รอให้อีกคนหนึ่งเย็นซะก่อน แล้วค่อยกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาในชีวิตคู่เนี่ย เออ อลิสบอกอย่างหนึ่งนะ อ่า มันจะมีลัคนาราศีนะคะ ที่จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องถูกคู่นะ ชาวเมษกับชาวพิจิกเนี่ยนะคะ คือคุณเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวประจำลัคนาราศีทั้งคู่เนี่ย ไพ่ The Emperor แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติแฟนคุณนะ เป็นลัคนาราศีเมษนะคะ จะต้องระวังเป็นพิเศษ เมื่ออย่างนั้นน่ะ โอ้ ฉันก็แน่ เธอก็แน่แบบเนี้ย แล้วมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนืองๆนะ จะต้องเย็นแบบไพ่หกดาบแบบนี้นะคะ หรือว่าหกดาบขึ้นมา บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ปรับความเข้าใจกับแฟนน่ะ คือพยายามปรับสมดุลนะคะ ปรับกันทั้งคู่ ปรับจูนกันทั้งคู่เนี่ย มีไพ่หกดาบกับ Temperance ขึ้นมาเนี่ย คือคุณหาจุดสมดุลของตรงกลางของชีวิตคู่ของคุณได้แล้วนะ แล้วมันมีความสุขนะกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ มันไม่มากไปไม่น้อยไปเนี่ย Temperance ค่ะ การหาจุดสมดุลอะไรบางอย่างนะ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา หนึ่งถ้วยคือจุดเริ่มต้นของความรัก การพบรักใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นในปีนี้นะ ชาวพิจิกนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย สามถ้วย หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ย เกณฑ์การได้พบผู้คนใหม่ๆนะ แต่ไม่ได้บอกว่าอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาพบปะพูดคุยกับคุณมากหน้าหลายตานะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะ เกณฑ์การพบรัก มีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมา อืม การแบกรับภาระความรู้สึกอะไรบางอย่าง แล้วไม่พูดออกไปนะนะคะ เหมือนกับเนี่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเลย energy ใบแรกเนี่ย การมีทิฐิอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะ สิบไม้เท้ามันขึ้นมา หรือว่าคุณเองก็ได้นะ รู้สึกว่าทำไมแฟนของตัวเองไม่พยายามที่จะปรับจูนอะไรเลย เป็นคุณที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันจะต้องหันหน้าพูดจากันค่ะ มีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา Temperance ขึ้นมานะ เป็นไพ่ของการปรับสมดุล หรือว่าเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เปลี่ยนสถานะนะคะ จากโสดเป็นไม่โสดนะ หรือว่าบางทีเนี่ย จากรักกันอยู่ แล้วอยู่ดีๆนะคะ มีการหลุดออกมาบอกเลิกกระทันหัน การจากลาแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ มีไพ่แปด ถ้วยขึ้นมาเนี่ย แล้วมันมีไพ่หกดาบขึ้นมาด้วยนะ ยิ่งดาวมฤตยูเนี่ยกำลังเล็งลัคนาราศีพิจิกอีก ดาวมฤตยูชื่อมันออกจะน่ากลัวนะมันมีเรื่องที่จะต้องระวังนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ย มีไพ่ Temperance ขึ้นมาอีกนะ หรือว่าการพบรักจากทางไกลค่ะ เพราะไพ่ใบเนี้ยคือมีระยะทางอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวพิจิกค่ะ ขอบคุณค่ะ